เรามาดูตัวอย่างที่ 5 กันต่อเลยนะคะ สารละลายโซเดียมคลอไรด์มีความหนาแน่น 1.04 กรัมต่อมิลลิลิตร มีความเข้มข้น 0.5 โมลต่อกิโลกรัม สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร และร้อยละโดยมวล ก่อนอื่นเราจะต้องขยายหน่วยตรงนี้ก่อนนะคะ 1.04 กรัมต่อมิลลิลิตร 1.04 กรัม ตัวเลขที่ซ่อนอยู่ตรงนี้คือ 1 มิลลิลิตร ความหนาแน่นของสารละลาย ถ้าเป็นความหนาแน่นของสารละลาย ตรงนี้ก็จะเป็นกรัมสารละลาย ตรงนี้จะเป็นมิลลิลิตรของสารละลายนะคะ ลูกๆระวังไว้ให้ดี มันก็จะหมายความว่าในสารละลาย 1 มิลลิลิตร หนัก 1.04 กรัมนะคะ ต่อไปขยายตรงคำว่าความเข้มข้น 0.5 โมลต่อกิโลกรัม ตัวเลขแรกคือ 0.5 โมล ตัวเลขตัวที่ 2 คือ 1 กิโลกรัมนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม หมายความว่าในสารละลายนะคะ ในสารละลายนี้ จะมีตัวละลายก็คือโซเดียมคลอไรด์ 0.5 โมล ละลายในตัวทำละลาย ตัวทำละลายในที่นี้คือน้ำ 1 กิโลกรัมนะคะ ในตัวทำละลาย 1 กิโลกรัม มีโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่ 0.5 โมล นี่คือความหมายของความเข้มข้น 0.5 โมลต่อกิโลกรัม ก่อนอื่นเรามาหามวลโมเลกุลของตัวละลายกันก่อน ก็คือมวลโมเลกุลของโซเดียมคลอไรด์นะคะ มีโซเดียมอยู่ 1 อะตอมในสูตร มีคลอรีน 1 อะตอมในสูตร เปิดตารางธาตุแทนค่ามวลอะตอมลงไปนะคะ มวลอะตอมของโซเดียมเท่ากับ 22.99 มวลอะตอมของคลอรีนเท่ากับ 35.45 รวมแล้วได้ 58.44 กรัมนะคะ นั่นก็หมายความว่าโซเดียมคลอไรด์ 1 โมล หนัก 58.44 กรัม เก็บไว้นะคะ โจทย์ข้อนี้ถามหาความเข้มข้นในหน่วยร้อยละ ในหน่วยร้อยละก็หมายความว่าสารละลาย100หน่วย ในสารละลาย100หน่วยแสดงว่าเราต้องรู้ปริมาณของสารละลายนะ อันนี้เป็นตัวถูกละลาย หรือตัวละลายนะคะ อันนี้เป็นตัวทำละลาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาก่อนก็คือปริมาณของตัวของสารละลายนะคะ หามวลของสารละลายออกมาก่อน สารละลายเนี่ยก็จะเกิดจากตัวละลายผสมกับตัวทำละลาย เพราะฉะนั้นมวลมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ มวลของสารละลายก็จะเท่ากับมวลของตัวละลาย ก็คือมวลของโซเดียมคลอไรด์บวกกับมวลของน้ำนะคะ แต่โซเดียมคลอไรด์สิ่งที่เราทราบมีหน่วยเป็นโมลนะ จะเอาตัวเลขมารวมกันได้มวลต้องมีหน่วยเป็นกรัม ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนโมล เปลี่ยนหน่วยนะคะ เปลี่ยนหน่วยโมลโซเดียมให้เป็นกรัมโซเดียมคลอไรด์ก่อนนะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของมวลโมเลกุล ตัดหน่วยโมลโซเดียมคลอไรด์ 1 โมลโซเดียมคลอไรด์จึงอยู่ข้างล่าง หน่วยโมลโซเดียมคลอไรด์หายไปนะคะ ตัดกันหายไป ข้างบนก็จะใส่เป็น 58.44 กรัมโซเดียมคลอไรด์ หน่วยเป็นกรัม กรัม กรัมเรียบร้อยแล้วนะคะทำในวงเล็บก่อน 0.5 คูณ 58.44 ได้เท่ากับ 29.22 บวก 1,000 กรัมของน้ำ ในสารละลายนี้มีโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่ 29.22 กรัม ในน้ำ 1,000 กรัม เอา 1,000 มารวมกับ 29.22 ก็จะเป็นมวลของสารละลาย ซึ่งเท่ากับ 1,029.22 กรัม นะคะ โจทย์ถามหาร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรด้วย ดังนั้นเราก็จะหาปริมาตรของสารละลายไว้ก่อนเลยนะคะ ปริมาตรมีหน่วยเป็นมิลลิลิตร อันนี้ก็จะเป็นมิลลิลิตรของสารละลายนะคะ เราอยากจะทราบว่าสารละลาย 1,029.22 กรัม สารละลาย 1,029.22 กรัม ตรงนี้มีปริมาตรกี่มิลลิลิตร เปลี่ยนหน่วยกรัมมาเป็นมิลลิลิตร กรัมสารละลายมาเป็นมิลลิลิตรของสารละลาย ใช้ความสัมพันธ์ของความหนาแน่นนะคะ ตัดหน่วยกรัมสารละลาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 1.04 กรัมสารละลาย ตัดไป ข้างบนก็จะเป็น 1 มิลลิลิตรของสารละลาย เอาตัวเลขกระทำกันได้เลยนะคะ 1,029.22 หารด้วย 1.04 ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 989.63 มิลลิลิตรของสารละลาย อันนี้จากตัวเลขตัวเดียวนะคะ 0.5 โมลต่อกิโลกรัม เราก็สามารถที่จะขยายรายละเอียดได้นะคะว่าในสารละลายที่เข้มข้น 0.5 โมลต่อกิโลกรัม มันก็จะหมายถึงในสารละลายนี้จะมีโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่ 0.5 โมล คิดเป็นมวลก็เท่ากับ 29.22 กรัม ละลายในน้ำ 1,000 กรัมนะคะ คิดเป็นมวลของสารละลายเท่ากับ 1,029.22 กรัม คิดเป็นปริมาตรเท่ากับ 989.63 มิลลิลิตร เขียนความสัมพันธ์ออกมาก่อนนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะ สารละลาย 1,029.22 กรัม ก็จะมีโซเดียมคลอไรด์อยู่ 29.22 กรัม รวมกับน้ำ 1,000 กรัม คิดเป็นปริมาตรของสารละลายเท่ากับ 989.63 มิลลิลิตร เก็บไว้ จากนั้นมาหาคำตอบค่ะ หาความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ก็จะหมายความว่าปริมาตรตัวนี้เป็นของสารละลายนะ มวลตัวนี้เป็นของตัวละลายนะคะ ก็จะหมายความว่าสารละลาย100หน่วยปริมาตร หน่วยปริมาตรในที่นี้คือมิลลิลิตร จะมีตัวละลายมีมวลนะ จะมีมวลของตัวละลายอยู่เท่าไหร่ หน่วยของมวลคือกรัม ก็หมายถึง 100 มิลลิลิตร สารละลาย 100 มิลลิลิตร มีตัวละลายก็คือโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่กี่กรัมนั่นเองนะคะ ร้อยละ โดยมวลของโซเดียมคลอไรด์ ถ้า100ก็ต้องเริ่มจาก100นะคะ 100 มิลลิลิตรของสารละลายเป็นมิลลิลิตรเพราะเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ คูณด้วยเราจะตัดหน่วยมิลลิลิตรของสารละลาย ดูความสัมพันธ์ข้างบนปุ๊บเป็นสีม่วง เพราะฉะนั้น 989.63 มิลลิลิตรจะอยู่ข้างล่าง ตัดหน่วยมิลลิลิตรสารละลาย ตัดหน่วยมิลลิลิตรสารละลาย ข้างบนต้องการหน่วยเป็นกรัมโซเดียมคลอไรด์คือตัวเลขสีแดงๆตรงนี้ 29.22 กรัมโซเดียมคลอไรด์ก็จะอยู่ข้างบน เช็คหน่วยอีกครั้งหนึ่งร้อยละ โดยมวลของโซเดียมคลอไรด์โอเค ถูกต้องนะคะ เป็นร้อยละโดยมวลต่ออะไร อันนี้มิลลิลิตรคือปริมาตร ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ เอา 100 คูณ 29.22 แล้วหารด้วย 989.63 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2.92% weight by volume ต่อไปหาความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวล ถ้าความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลก็จะหมายถึงสารละลาย 100 หน่วยมวลก็คือ 100 กรัม มีโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่กี่กรัม นี่คือความหมาย ใส่ลงไป ตรงนี้นะคะ ในสารละลาย 100 หน่วย โดยมวลก็คือสารละลาย 100 กรัม มีโซเดียมคลอไรด์ละลายอยู่กี่กรัม ตัดกรัมสารละลาย กรัมสารละลายคือสีแดงสีดำๆตรงนี้นะ 1,029.22 กรัมสารละลายใส่ลงไปข้างล่าง ตัดหน่วยกรัมสารละลาย ตัดหน่วยกรัมสารละลาย ต้องการคำตอบเป็นกรัมของโซเดียมคลอไรด์ก็คือตัวสีแดงๆตรงนี้ 29.22 กรัมของโซเดียมคลอไรด์ก็เลยอยู่ข้างบนนะคะ เช็คหน่วยคำตอบ เปอร์เซ็นต์โดยมวลของโซเดียมคลอไรด์นะคะ เป็นมวลต่อมวลนะคะ 100 คูณ 29.22 หารด้วย 1,029.22 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2.84% by weight โอเคนะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายคือตัวอย่างที่ 6 สารละลายกรดไนตริกมีความหนาแน่น 1.51 กรัมต่อมิลลิลิตร มีความเข้มข้น 0.2 โมลต่อลิตร สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยโมลต่อกิโลกรัม ขยายหน่วยก่อนนะ 1.51 กรัม ขยายตรงนี้นะตัวเลขแรกคือ 1.51 กรัม ตัวเลขตัวที่ 2 อยู่ตรงนี้ คือ 1 มิลลิลิตรนะคะความหนาแน่นของใครของสารละลายเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกรัมสารละลายตรงนี้เป็นมิลลิลิตรของสารละลายระวังนะ ต่อไปความเข้มข้น 0.2 โมลต่อลิตรขยายตัวเลขแรกคือ 0.2 โมล ตัวเลขตัวที่ 2 คือ 1 ลิตร นะคะ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรมันก็จะหมายความว่าในสารละลาย 1 ลิตรหรือ 1,000 มิลลิลิตรเนี่ยมีตัวละลายละลายอยู่ 0.5 โมลเก็บไว้ค่ะ เรามาหามวลโมเลกุลของตัวละลายหรือกรดไนตริกกันก่อนนะก็จะเท่ากับมวลของไฮโดรเจน 1 อะตอม บวกกับมวลของไนโตรเจน 1 อะตอม บวกกับมวลของออกซิเจน 3 อะตอมเปิดตารางธาตุแทนมวลอะตอมลงไปนะคะไฮโดรเจนมีมวลอะตอม 1.01 ไนโตรเจน 14.01 ออกซิเจน 16 นะ 16 คูณ 3 แล้วก็บวก 2 ตัวนี้เนาะได้มวลโมเลกุลเท่ากับ 63.02 นะคะก็จะหมายความถึงกรดไนตริก 1 โมลจะมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 63.02 กรัมนั่นเอง ทีนี้โจทย์ถามหาความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อกิโลกรัมโมลตรงนี้เป็นโมลของกรดไนตริกทราบแล้วนะคะแต่กิโลกรัมตรงนี้เป็นกิโลกรัมของตัวทำละลายก็คือน้ำซึ่งเรายังไม่ทราบเพราะเราทราบปริมาณของสารละลายนะคะกับทราบปริมาณของตัวละลาย ดังนั้นเราจึงต้องหามวลของน้ำในสารละลาย 1 ลิตรออกมาก่อนเราจะต้องหาให้ได้ว่าในสารละลาย 1 ลิตรเนี้ยมีน้ำอยู่กี่กรัม นะคะ ก็จากความสัมพันธ์ที่ว่าสารละลายก็จะเป็นการผสมกันระหว่างตัวละลายผสมกับตัวทำละลายดังนั้นมวลของสารละลายก็จะเท่ากับมวลของกรดไนตริกบวกกับมวลของน้ำมวลมีหน่วยเป็นกรัมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเช็คหน่วยตรงนี้เปลี่ยนมิลลิลิตรของสารละลายให้เป็นกรัมของสารละลาย มิลลิลิตรของสารละลายเป็นกรัมของสารละลายเราก็ใช้ความสัมพันธ์ของความหนาแน่นนะคะ 1 มิลลิลิตรของสารละลายอยู่ข้างล่างเพื่อที่จะให้หน่วยมิลลิลิตรหายไป นะคะ ข้างบนก็จะเป็น 1.5 กรัมสารละลายได้แล้วนะทีนี้เช็คหน่วยตรงนี้หน่วยตรงนี้เป็นโมลไม่ได้อีกแล้วต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยของมวลคือกรัมนะคะ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของมวลโมเลกุลมาสร้าง factor ต้องการให้โมลหายไปดังนั้น 1 โมลของกรดไนตริกอยู่ข้างล่างนะคะโมลหายไปนะตัดกันหายไปข้างบนก็จะเป็นมวลซึ่งมีหน่วยเป็นกรัมนะ 63.02 กรัมของกรดไนตริก เราเอาตัวเลขมากระทำกันได้เลยนะ 1,000 คูณด้วย 1.51 ได้ผลลัพธ์เป็น 1,510 ตรงนี้ 0.5 คูณ 63.02 ได้ 31.51 บวกกับมวลของน้ำ หมายความว่าสารละลาย 1,510 กรัม จะมีมวลของกรดไนตริกอยู่ 31.51 กรัม ที่เหลือจะเป็นมวลของน้ำ ดังนั้นมวลของน้ำก็จะเท่ากับ 1,510 ลบ 31.51 ได้มวลของน้ำ 1,478.49 กรัมนะคะ จากความเข้มข้นตรงนี้เนาะ ความเข้มข้น 0.2 โมลต่อลิตรนี่เราขยายใจความก็จะได้ว่าในสารละลาย 1,000 มิลลิลิตร หรือ 1 ลิตรเนี่ย หรือสารละลาย 1,510 กรัมเนี่ย จะมีกรดไนตริกละลายอยู่ 31.51 โมล หรือ 31.51 กรัม หรือ 0.5 โมล และมีมวลของน้ำ 1,478.9 กรัม ต่อไปหาความเข้มข้นนะคะ ในหน่วยโมลต่อกิโลกรัม ตรงนี้ไม่ใช้แล้วนะคะ เราขยายรายละเอียดตรงนี้แล้ว โมลต่อกิโลกรัม โมลอยู่ข้างบน เป็นโมลของตัวละลายคือโมลของไนตริก ข้างล่างก็จะเป็นกิโลกรัมของตัวทำละลายก็คือน้ำนะคะ มาดูที่เราขยายความเข้มข้นเมื่อกี้ เราจะใช้กรอบสีแดงข้างล่างนะ ข้างบนเป็นโมลของกรดไนตริกทราบหรือยัง ปึ๊บ สีเขียวๆเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเลขข้างบนก็จะเป็น 0.5 โมลของกรดไนตริก ตัวเลขข้างล่างที่เราจะใส่ เราต้องการเป็นกิโลกรัมของน้ำ เราก็ไปดูปึ๊บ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  มีแค่ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตัวเลขข้างล่างจะเป็น 1,478.49 กรัมของน้ำ หน่วยข้างบนเป็นโมลถูกต้องแล้ว หน่วยข้างล่างยังไม่ถูกต้องนะคะ เพราะต้องการหน่วยเป็นกรัม แต่หน่วยขอโทษนะคะ ต้องการหน่วยตรงนี้เป็นกิโลกรัม แต่เราทราบหน่วยเป็นกรัม เราก็จะเปลี่ยนหน่วยกรัมมาเป็นกิโลกรัม โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ต้องการตัดหน่วยกรัมนะคะ ดังนั้น 1,000 กรัมอยู่ข้างบน หน่วยกรัมตัดกันไป 1 กิโลกรัมอยู่ข้างล่าง หน่วยทุกอย่างถูกต้อง เอาตัวเลขกระทำกันได้เลย 0.5 คูณ 1,000 ก่อน แล้วหารด้วย 1,478.49 ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 0.34 โมลต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ เรื่องนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตอนลูกๆ ค่อยๆ ศึกษาเรียนรู้นะคะ อย่าลืมทำข้อสอบใน Google Classroom แล้วก็แบบฝึกหัดใน Classroom ส่งให้ ตรงเวลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ